อ้าว สวัสดีครับ ชาว YouTube ตอนนี้เรามาอยู่บนถนนเส้นตะกั่วป่าเมืองเก่านะครับ ดูสภาพนะวันนี้อาจจะดูล้างลาไปบ้าง นะครับ นี่เป็นร้านกาแฟดังของเขานะครับ โกปีตะกั่วป่า สภาพการตกแต่งก็ออกแนววินเทจ สไตล์ art art หน่อย สามารถที่เข้ามาชื่นชมกันได้ บรรยากาศ นะครับ ลื่นลม
จริงๆนั่งก็ถ่ายได้นะ เออ
สวยงามนะครับ โอเค
เดี๋ยวถ่ายมุมๆอ่ะแล้วพ่อก็พ่อก็แบบยืนแล้วก็ไอ้นี่หน่อย เอาเอามือไปแตะอ่ะ
ไม่ต้องยิ้มหรอกหาหวานเลย
เมืองตะกั่วป่าวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างกล้องไปก่อน
ธรรมชาติธรรมชาติ
นะฮะสถาปัตยกรรมเก่า อ่า อันนี้เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ตรงข้ามร้านกาแฟ
ยากุซ่า เรื่องยากุซ่า
โกปีตะกั่วป่านะครับ
เป็นยากุซ่า
จุดเช็คอิน
ไม่ขึ้นมาน้ำถ่ายไปขึ้นมา
ที่นี่เมืองตะกั่วป่า ชมไปเรื่อยๆ ถือว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรมอีกเส้นหนึ่ง แต่นี้ถูกลืมเลือนไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นสถาปัตยกรรมเก่านะครับ ตั้งแต่สมัยทำเหมืองแร่ดีบุก ตรงนี้เราก็ผ่านจุดเช็คอิน ครับ ที่นี่ตะกั่วป่า นะฮะ
หนึ่งสองสาม เฮ้
โอเค
วันนี้นะคะเรา มาพักกันที่โรงแรมชิโนเฮาส์นะคะ ห้องก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นห้องริมถนนนะคะ มีทุกอย่างภายในห้องนะคะ เตียงก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เตียงใหญ่
เตียงใหญ่
ๆ เตียงใหญ่นอนสบายค่ะ ประมาณนี้เลยแล้วก็มีไมโครเวฟ
นอนได้สองคนเด็กอีกคนหนึ่ง
มี อ่าเดี๋ยว
ต้มน้ำร้อนตู้เย็นพวกนี้ตู้เย็นมันไม่ต้องไอ้นี่
อ่า เนี่ยค่ะ ของใช้ในห้องนี่มีครบครันเลยนะคะ
ถ้วยชาม
นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นวิววิวริมถนนนะคะ แม่แม่บอกว่านอนสบายเงียบ โอเคค่ะ สภาพห้องก็ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับการมานอนที่นี่นะคะ ฮัลโหล Good morning เช้านี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์เฟอร์เฟอรา เฟอรานากันนิทัศน์นะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้เป็นจุดเอ่อเช็คอินของภูเก็ตเลยนะคะ ใครมาก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้ แล้วก็จะมีหอนาฬิกา ตรงนี้ไม่ใช่หอนาฬิกานะ เป็นแค่ตึก
ใช่
แล้วก็เอ่อเป็นจุดเช็คอิน แล้วก็ที่จุดน้ำท่วมอะค่ะ จุดใหญ่ ๆ เลยตรงนี้ ตอนนี้เรามากันที่พิพิธภัณฑ์เฟอร์นารากันนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุด เช็คอินของภูเก็ตเลยค่ะ อ่า ตอนนี้ฝนตกพรำๆอยู่นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมีอะไรก็มาเดินกัน แต่ตอนนี้พิพิธภัณฑ์ปิดอยู่อ่าเดี๋ยว เป็นข้อมูล museum ภูเก็ตนะคะ ปิดอยู่นะคะ ตอนนี้ไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวเข้าข้างใน เป็นอาคาร อนุรักษ์ ใครมาภูเก็ตก็ต้องมาเช็คอินจุดนี้เลยค่ะ เป็นไฮไลท์ของเมืองภูเก็ตเลยนะคะ ภูเก็ตโอทาวค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเรื่อยๆ ตามถนนถนนเส้นนี้จะชื่อถนนพังงานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็กระสอบทรายยังกองอยู่นะคะ หลังจากน้ำท่วมตอนนี้ก็ ชาวภูเก็ตก็ยังหวั่นๆอยู่นะคะ ว่าน้ำจะท่วมอีกไหม โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นตึกชิโนสไตล์ชิโนนะคะ มีทั้งถนนเลยค่ะ จะมีถนนถลาง ถนนพังงา ถนนดีบุกค่ะ ก็จะมีหลักๆก็จะมีสามถนน ที่นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะมาเดิน
นี่คือชุมชนจีนนะครับมูลนิธิแสงธรรมภูเก็ต
อ่า เป็นจุดเช็คอิน
นี่คือทางเข้าของเขานะครับ สถาปัตยกรรมประมาณ เยาวราช <laughs> ดูกันไปเรื่อยๆ
นายมีอะไรอ่ะ ธรรมชาติธรรมชาติ ท่านไหนพระไม่ถ่ายรูปครับ
ครับโทษทีครับ
นี้จุดสำคัญนะคะ เราก็มาอยู่ในห้องน้ำของทททนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวของทททนะคะ ใครมีปัญหาการท่องเที่ยวยังไงติดต่อตรงศูนย์นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำคอยบริการฟรีสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนจัดนิทรรศการของทททนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราตามคุณตีไปเลยค่ะ
ประวัติ
อ่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะคะ ตรงนี้พิพิธพิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยนายหัวเนี่ยค่ะ คือถ้าใครไม่รู้จะไปตรงไหนก็มาตรงนี้ได้ก่อนเลยค่ะ ว่าเราจะไปเดินเที่ยวที่ไหนกันบ้างในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ จะมีบริการอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย มาตรงนี้เลยค่ะ เข้าห้องน้ำก็ฟรีนะคะ เพราะว่าทททเขามีเจ้าหน้าที่คอยบริการอยู่เลยค่ะ นี่นะคะ เป็น อ่า เป็นจุด เอ่อ เช็คอินก็ได้ค่ะ แต่ละที่นะคะ ที่อยู่ในเมืองภูเก็ต เมืองเก่าภูเก็ต โอทาวนะคะ ส่วนร้านอาหารก็จะมีรอบๆเลยค่ะ โอเค นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน ว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรในการเดิน เอ่อ เดินหาที่เที่ยวไปไม่ถูกในเมืองภูเก็ตว่าจะไปซอยไหนถนนไหนยังไงนี่เลยค่ะ ติดต่อตรงนี้เลยค่ะ มีห้องน้ำบริการฟรีนะคะออกจากทททมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยรมณีนะคะ นี่บริเวณ อของซอยรมณีก็จะเป็นตึกสีชมพูพีชๆหน่อยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เป็น จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะเผอิญว่าวันนี้เมื่อคืนเขามีตลาดถนนคนเดินนะคะ คนแน่นมากแล้วเราพลาดไม่ได้มาเดิน เรามาตอนเช้าก็จะ คนน้อยๆหน่อย นะคะ อันนี้เป็นซอยรมณีนะคะ เป็นจุด เช็คอินของนักท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง มาเจอกันที่จุดชมวิวเขาลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็มีกลุ่ม chopper หรือฮาร์เลย์ไม่รู้นะคะ แบบเสียงดังลั่นเลยเพราะว่ามีลิงค่ะ มันลงมาฝูงลิงมันลงมารื้อของ ที่อ่าเป็นแพ็คของเขาอะค่ะ อ่ะแต่ตอนนี้เขาไปกันหมดแล้ว ลิงก็ มาตรงจุดชมวิวเขาลังนี่ต้องระวังลิงนะคะ มันจะแย่งของหรือของพวกกล้องพวกมือถือพวก อะไรที่เราถือติดตัวมาพวกของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะลงมาแย่งเลยแล้วถ้าเราไปจอดรถแล้วมีข้าวของมันก็จะ รื้อ
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
อ่า นี่นะคะ ลานชมเมืองภูเก็ตค่ะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะคะเป็นจุดเช็คอินเลยค่ะ
โอ้นั่งนั่งขี้อ่ะ นั่งขี้แล้วดีกว่าอีกนะ
นะคะ อ่า มาจุดนี้นี่เราจะเห็น ข้างล่างก็คือเมืองภูเก็ตทั้งเมืองเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ไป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 นี่ วันนี้ก็จะฝนพรำๆนะคะ มีหมอกทั้งเมืองเลย บ๊ายบายค่ะ จุดชมวิวเขาลังค่ะ สวยมากวันนี้